โอเค
ค่ะ
มีร้านใหญ่อยู่นะจะ
20 บาทไม่แพงนะ
ซื้อไปสองห่อแล้วอร่อยดีไม่กินแล้วจะขาย
เออ
มากเอาไปห้าห่อนะ
เหรอ วันนี้ไม่เมื่อเช้ามากำลังทอดเลยแต่นี้เอ้ยกำลังผัดเลย วันนี้ไม่มีแล้ว
ต้นไหน
สาวแก่ป้าดูสักห่อเลย แกะแล้วเอา ตะเกียบลองชิมเลย
พี่แก้ว
จะเอาผัดไทยเอาไปทานไปตั้งไว้ก่อน เนี่ย
นี่สิ่งที่เราชิมไปแล้วเมื่อ มื้อเช้า
อร่อยมาก
เรารู้สึกว่า มันหนึบหนึบนะ
อร่อยดีอร่อย
อร่อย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  เก๋มากเลย
อร่อยมากเลย
มีไหมที่สวนเรามีง้อไหมอยู่ตรงไหนอ่ะ
ใช่มีเอาเหรออยู่ลาลีสุดสวนผึ้ง
แล้วตอนนี้มีอะไรเดี๋ยวพี่ไปถ่ายได้ไหม
พี่อยากไปใช่ไหม
ใช่
เมื่อวานหลานไปเก็บมาสามคันรถเลยอ่ะ
เหรอ
เซเว่นสามพันนะพี่ขายแค่20อุ้ยเงาะแห้งอร่อยมาก
ไหนอะง้อแห้งเป็นไงอะ
เงาะแบบเหมือนเงาะเมืองกาญอ่ะจะลูก
เหรอ
เงาะคือมันไม่มีน้ำและแห้งเนื้อแห้ง
อ๋อ
อันนี้แห้งมากเลย
อ๋
เออใช่มันไม่มี
แล้วเปลือกบาง
อ
แฉะอร่อย แห้ง นะคะ อันนี้อร่อยกว่า นี่แบบว่า กล้วยก็สวยนะ
เฮ้ยอ๋อหอมมะม่วงใช่ไหม กลิ่นมะม่วงใช่ไหมที่มันหอมเนี่ยอร่อยจริงๆเราชิมไปแล้ว
ตอนแรกซื้อไปน้อยไม่คิดว่าจะอร่อยเพราะมัน
เออ
มะละกอหวานมาก
ไป เอาตังค์จ่ายให้น้องไว้ด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ
มีของที่เกียร์หนักกว่า
เอาไหม
สุกแล้วเนี่ยไปกินเถอะ
เหรอ กินไม่ทันนะดิ
ไม่ทันเลยไม่